สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ พบกับผม Mister N เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำ ดันเจี้ยนนะครับ ที่ควรลงในหนึ่งวันนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ พอดีมีเพื่อนๆขอมาพอดีนะครับว่า ถามผมว่าวันหนึ่งผมลงดันอะไรบ้างนะครับ โอเค งั้นก็มาดูกันเลยนะครับว่าดันที่ผมลงมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเริ่มจากดันที่หนึ่งเลยนะ คือตัวนี้นะครับ บอลเขียวนะ อ่า เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าดันกันนะครับ ไปดูหน้าดันกัน โอเคครับ มันจะเป็นที่ daily นะครับ ต่อวันนะ ดันเขียวนี้ควรลงอย่างน้อยสามรอบต่อวันนะครับ เพื่อที่จะเอาแต้ม Honor Point นะครับ จะได้ Honor Point หนึ่งล้านห้านะครับ ถ้าเราลงครบสามรอบเนาะ แล้วก็ถ้าอยากให้ดีก็ให้ลงห้ารอบนะครับ ต่อวันนะครับ มันจะได้กล่องสุ่มนะครับ ของดันบอลเขียวนะครับ อ่า คือก็คืออย่างน้อยสามรอบนะครับ เพื่อให้ได้ Honor Point นะ เพื่ออัพคลาสของตัวละครนะครับ แล้วก็ลงให้ดีก็ให้ครบห้ารอบนะครับ จะได้กล่องศพกล่องสุ่มของดันนะสำหรับบอลเขียวนะ แล้วก็บอลส้มก็เหมือนกัน บอลส้มก็ลงอย่างน้อยสามรอบนะครับ จะได้แต้ม Honor Point มาล้านห้าเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ดีก็ลงให้ครบห้ารอบนะครับ จะได้กล่องสุ่มของดันบอลส้มนะ ซึ่งสองดันนี้ ดันเขียวถ้าเราลงไปสามรอบหรือห้ารอบต่อวัน ถ้าดวงดีฟลุกได้ดอกม่วงมาก็ได้กำไรนะครับ ก็ยังดอกม่วงก็ยังมีราคาอยู่นะก็เป็นดันที่หาเงินได้ดีเหมือนกัน แล้วก็บอลส้มก็เศษกำไรก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ ลงสามรอบห้ารอบต่อวัน เราก็มีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นดันที่ผมลงทุกวันนะครับสามรอบถึงห้ารอบต่อวันเนาะแล้วแต่เวลานะครับที่เพื่อนๆมีเนาะสองอันนี้จะเป็นดันที่ผมลงเพื่ออัพคลาสเนาะนี่คลาสผมก็สิบเก้าแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยได้ลงวอนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีเวลาก็เจียดไปลงวอสักรอบสองรอบก็ได้นะครับ เพื่อคลาสจะได้เร็วขึ้นนะ จะคลาสตัวละครยิ่งสูงก็จะยิ่งเพิ่ม status ให้เรามากขึ้นนะครับ อ่า มาต่อดันที่สามนะ ดันที่สามก็จะเป็นดันปีกนะครับ เพื่อเพิ่มเลเวลของปีกนะ อัพเลเวลปีก ลงได้สามครั้งสามครั้งต่อหนึ่งวันนะสามรอบต่อหนึ่งวัน ผมก็จะลงทุกวันนะครับ เพื่ออัพเลเวลปีกของผม ตอนนี้เลเวลก็หกสิบสี่แล้วนะครับ ซึ่งสามดันที่ผมลงมาลงทุกวันนี้นะครับ มันจะเห็นผลในระยะยาวเนาะ ในช่วงเทสก็ไม่เชิงยาวนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆลงกันทุกวันนะครับ คลาสเราก็จะสูงขึ้น แล้วก็เลเวลปีกเราก็จะสูงขึ้นนะครับ ซึ่งเลเวลปีกนั้นถือว่าสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเลเวลถึงหนึ่งร้อยอะครับ ทุกหนึ่งเลเวลของปีกนะครับ Attack จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะ Defense ก็หนึ่งเหมือนกันนะครับ เลือดก็หนึ่งนะหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วถ้าเกิดเราถึงหนึ่งร้อยอ่ะเพื่อนๆคิดดูนะครับว่า Attack หนึ่งร้อยเลยนะครับ Defense ก็หนึ่งร้อยนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ Attack หนึ่งร้อยนะ ถึงเป็นดันที่สมควรลงทุกวันนะครับ อ่าบอลเขียวบอลส้ม ดันปีก แล้วก็ดันที่สี่นะ เป็นไข่ฟ้านะครับ ไข่ฟ้าก็จะผมจะลงทุกวันก็เพราะว่าบางวันผมก็ลงทิ้งไว้ก่อนนอนนะครับ ดัน auto เนาะลง auto ทิ้งไว้ก่อนนอน แล้วก็อาจจะเป็นลงช่วงเวลาที่เราทำงานประจำเนาะอย่างผมมีงานประจำก็ช่วงที่ทำงานประจำไม่มีเวลาเล่นก็จะลงไข่ฟ้าทิ้งไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดขายหินที่ drop มาก็อาจจะพอได้ทุนคืนค่าดันนะครับ แล้วถ้าเกิด drop ของ rare มาหรือแหวนอะไรเงี้ยอาจจะ drop ยากหน่อยหรือว่า drop ไข่นะครับไข่ quest เนาะซึ่งเราสามารถเอาไปแลกประดับมาตีบวกขายได้นะนี่ประดับที่ผมแลกมาเนาะมาตีบวกขายนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยก็กลับไปดูคลิปเก่าผมได้เนาะเพื่อจะแลกประดับมาตีบวกขายนะครับสำหรับดันไข่ฟ้านะ ก็จะเป็นสี่ดันหลักแล้วนะครับ ที่ผมลงทุกวันนะครับสี่ดันหลักนะ แล้วก็ดันที่ห้าก็จะเน้นนะครับ ดันที่ห้าก็จะเป็นดันที่เราเน้นว่าเราจะต้องการทำของอะไรนะครับ หรือว่าต้องการหาเงิน M ในการซื้อของนะอ่าอย่างเช่น อย่างเช่นผมแล้วกัน อย่างผมทำกำไรเจาะเกาะอ่าคลิปที่แล้วนะที่ทำกำไรเจาะเกาะ ผมตั้งใจว่าจะทำกำไรเจาะเกาะ ผมก็ลงดันบอลเขียวหลังจากครบสี่ดันที่ลงประจำแล้ว ผมก็มาลงดอนบอลเขียวยาวๆนะครับ หาดอกม่วงนะ เพื่อทำกำไรเจาะเกาะอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะหาเงิน M นะครับ เงิน M ก็ ไปลงดันหนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้นะครับอ่าอย่างหนึ่งร้อยสี่สิบที่เขาตะโกนขาดหนึ่งขาดสองอะไรประมาณเนี้ยเราก็ติดไปกับเขานะครับ ลงห้ารอบสิบรอบอะไรประมาณเนี้ยถ้ามีเวลาลงเยอะหน่อยก็ก็ลงนะครับ ไม่มีขาดทุนหรอกครับ ขอแค่เราลงนะครับ อาจจะมีของดีของ rare ให้เราขายเพื่อทำเงิน M ได้นะครับ แล้วก็ด้านต่อไปก็จะเป็นพวกหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ เพื่อจะหานิกมาทำเจาะประดับขายเนาะควบคู่กันไปกับดันงูอเวกนะครับ เพื่อหาจิวเลเวลเจ็ดขายนะครับ ก็ทำเงินได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ดันสองดันนี้ ดันงูอเวกแล้วก็ดันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ในการหาเงินของผมนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเลเวลน้อยที่ยังลงไม่ไหวก็หรือว่าลงดันที่ต่ำกว่า แล้วเป็นดันที่เราสามารถทำเวลาได้ดี แล้วก็มีของ rare drop นะครับ อะไรประมาณนี้ในการลงดันหาเงิน M นะครับ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตด้วยนะว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไร อย่างช่วงนี้อ่าตัวเกมมีกิจกรรม drop rate เนาะ อ่าผมก็ลงผมก็จะหาเงินตามช่วงกิจกรรมนะครับอ่ามี drop rate ผมก็ไปลงแจเขียวนะ เพื่อจะหาเศษมาทำเป็น ตีบวกประดับขายนะครับอ่าอย่างนี้มัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เศษ ถ้าทำเป็น Chaos แล้วก็จะได้ประมาณ เก้าสิบเก้า อ่าเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า อันนะครับ ก็ประมาณกองละหนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อยเม็ดนะ ซึ่งหนึ่งร้อยเม็ดก็อยู่ที่ประมาณเม็ดละ หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ หนึ่งจุดห้า อ่ะ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับสองกองก็สามร้อยแล้วนะครับ สี่กองก็หกร้อย เอ็ม แล้ว อันนี้ก็น่าจะเดี๋ยวผมก็ไปลงลงต่อนะ เดี๋ยวมันก็น่าจะครบเจ็ด ครบอีกกองหนึ่งก็น่าจะมันเจ็ดร้อย ก็น่าจะได้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ เอ็ม แล้วนะครับ ตอนเนี้ย อ่า ก็พยายามลงดันตามช่วงกิจกรรมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ในการลงดันของผมนะครับ ก็ดันหลักก็มีนี่นะ บอลเขียวบอลส้ม ดันปีก ดันไข่ฟ้านะครับ แล้วก็เป็นดันทั่วไป ดันงูอเวก ดันร้อยเก้าสิบนะครับ ลงกับเพื่อนๆเขาที่ตะโกนมานะครับ แล้วก็ดันร้อยสี่สิบนะ เอาที่เพื่อนๆไปไหวนะครับ สำหรับดันที่ผมลงก็จะประมาณนี้นะครับอ่าสำหรับที่เพื่อนๆขอมานะว่าหนึ่งวันผมลงดันอะไรบ้างนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือ จะถาม หรือไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามผมใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนไหนอยากให้ไป ทำอะไรหรือลองลงดันไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะใต้คลิป อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับการแนะนำดันเจี้ยนที่ควรลงในหนึ่งวันเนาะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ